อ่าครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการปริ้น sticker ยานะครับ เพื่อเอาไปใช้กับคนไข้ที่เราจะเอาไปส่งยาให้เขานะครับ เบื้องต้นนะครับ จะต้องเปิด เครื่องปริ้น sticker ต้องมีเครื่องปริ้น sticker เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องมีไอคอน ต้องเปิดการใช้งานตัวนี้นะครับ อันดับแรกก็คือเราต้องไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ในนี้ผมจะ นำเสนอเฉพาะไฟล์ที่เกี่ยวข้องเนาะ ก็ สามารถไปดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ได้จากเว็บ เนี่ยนะครับ สสอเมืองกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด ไอ ที เกี่ยวกับ ไอ ที นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดมันเยอะจัดนะครับ มันมันไม่รู้จะอยู่ตรงไหนกด หาไม่เจอเงี้ยนะครับ กด Ctrl F นะครับ กดปุ่ม Ctrl นะครับ บวก F เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า sticker เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะ ขึ้นให้เนี่ยครับ อันนี้ก็คือดาวน์โหลด sticker นะครับ ฟอร์ม sticker นี้จะเป็นปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับ นี้ก็จะเป็นล่าสุดกดดาวน์โหลดปุ๊บตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมีตัวนี้จะเป็น driver นะครับเสือเครื่องใหม่ ก็เราจะมาเน้นการใช้งานเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์ม sticker เลยนะครับ ก็คือฟอร์มนี้ล่าสุด อันนี้ก็แก้ไขวันที่ หก เมษายนนี้เองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นปริ้นใบนัดออกมาให้นะครับ โดยจะมีการถ้ามีการนัดมากกว่าหนึ่งรายการนะครับ มันจะรวมมาให้สูงสุด สาม รายการนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องแล้วนะครับ ก็วิธีการก็คือ เข้าไปที่ได้ เปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เสร็จแล้วเลือกมาแค่เฉพาะอันนี้ก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้กระทบกระทบ sticker แบบเดิมนะครับ เลือกสองตัวนะครับ ถ้าเป็นใบนัดจะเป็น person ตัวเดียวนะครับ ก็ถ้าใครมีใบสรุปดีอยู่แล้ว อยากใช้แบบเดิมก็ได้นะครับ แต่นี่ตัว header ที่ผมทำไว้ header sticker header report ตัวนี้คือใบสรุปนะครับ ใบสรุปตอนนี้ผมทำไว้เก้าตัวนะครับ ก็คืออยู่ในใบเดียวเลยนะครับ ถ้าใครจะเอาใบสรุปที่ผมทำด้วยก็ ลองดูในในตัวอย่างนี้จะเอาใบสรุปด้วยนะครับ แล้วก็ใบนัดด้วย ใบนัดก็จะเป็น person นะครับ เสร็จแล้วให้ copy นะครับ เสร็จแล้วไปไว้ที่ ไดรฟ์ C นะครับ Program Files นะครับ ไฟล์เลือกเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ แต่ถ้าใครไม่มี เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็ Program Files เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่ Hosxp นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมี ไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะครับ คลิกขวา paste ไปเลยนะครับ มันก็จะถามว่ามีไฟล์เก่าอยู่แล้ว จะทับไหมก็กด replace ทับไปเลยนะครับ นี่มันก็จะถามขอสิทธิ์แอดมินนะครับ ก็ continue ไปเลย นะครับ อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็เปิด sticker server นะครับ ในขั้นตอนที่ทำนี้ควรปิด sticker server ไปก่อนนะครับ แล้วมาเปิดทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ก็กด sticker server นะครับทีนี้ ทดสอบนี้ก็ให้ใช้เครื่องของตัวเองเลยนะครับสีบ้าจริงในในที่นี้ผมจะไม่ปริ้นจริงด้วยเดี๋ยวท่านจะไม่เห็นนะครับ ผมจะปริ้นเสมือน เวลาเราจะพิมพ์ใบสรุปแล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับจะพิมพ์ใบนัดแล้วก็ติ๊กตรงนี้ ตัวนี้คือใบนัดนะครับ ตรงนี้ใบนัดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าติ๊กถ้าติ๊กถูกคือปริ้นใบนัดออกมาแต่มันจะปริ้นออกมาทุกครั้งเลยนะครับมีไม่มีนัดก็ปริ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะปริ้นใบนัดค่อยติ๊กถ้าไม่ปริ้นก็ไม่ต้องติ๊กนะครับไม่งั้นมันจะออกเกินมาใบหนึ่งทุกครั้งนะครับ แล้วก็นี่เป็นใบสรุปนะครับ ถ้าติ๊กถูกก็คือจะบังคับจะไม่ปริ้นใบสรุปนะครับ แต่ถ้าไม่ไม่มีติ๊กอย่างนี้ก็คือจะปริ้นใบสรุปนะครับแค่นั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด ในที่นี้ในตัวอย่างนี้จะพิมพ์ทั้งใบสรุปและใบนัดนะครับก็กดสตาร์ทนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูคนไข้นะครับ สมมติ อันนี้นะครับมียาทั้งหมดเก้าตัวนะครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มอีกตัวนึงให้เป็นเก้าตัวนะครับคือ อะไรดีอ่ะ นิ่มแล้วกัน โอเคตอนนี้ยามีทั้งหมดเก้าตัวแล้วครับทีนี้ นัดเนี่ยผมลงนัดไปแล้วนะครับนัดอีกอันหนึงก็คือมารับยาปกติอันนึงคือนัดตัดไหมอย่างเงี้ยนะครับสสมมุตินะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดพิมพ์ sticker ยานะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับกดบันทึกปกตินะครับ ครั้งแรกก็จะเจอ no request นะครับ อ่าอันนี้ปริ้นนี่ปริ้นได้แล้วนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สาม อันนี้มันจะปริ้นออกมาเป็นไฟล์นะครับตัวอย่างนะครับ ดู sticker บ้างนะครับอันนี้คือ ใบแรกนะครับที่เราจะติด ในติดตรงซองยานะครับ เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยเป็นบ้านของใคร ชื่อคนไข้อะไรนะครับ บ้านที่เท่าไหร่หมู่อะไรนะครับ เราก็เอาแล้วก็วันนะคะต่อไปเป็นอะไรเนี่ยครับ นี่ผมพยายามมาให้ตัวโตที่สุดนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ส่วนมาดูใบที่สองอันนี้จะเป็นใบสรุปนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ใบสรุปมีทั้งหมดแปดตัว ยามีทั้งหมดแปดตัวนะครับมันก็เลยออกมาแค่แปดแต่ถ้ายามีเก้ามันก็จะออกมาเก้านะครับ ผมจะออกแค่ยานะฮะ นี่ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับต่อไป อันนี้ก็จะเป็นยานะครับ กับ sticker ทั้งหลาย โอเค นี่ก็ไม่เกี่ยวแล้วเราจะดูแค่อันที่สองอันนี้ก็เป็น sticker ทั่วไป ครับเสร็จแล้วครับอาจจะมีแบบฟอร์มเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ จะแจ้งไปในกลุ่มอันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งเนาะดูแล้วจำไว้เลยนะครับ ไม่บอกซ้ำนะครับครับสวัสดีครับ